สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้มาพบกับ สิบ อันดับพระลึกลับที่หลายคนมองข้ามนะครับนี่ก็เป็น สิบ อันดับพระที่เจอได้ตามบ้านทั่วไปเลยนะครับนะและเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบ้านข้าราชการเก็บเก่านะครับนะหรือบ้านที่มีอายุประมาณ สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีนะครับจะมีพระประเภทนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับพรหมนะครับออกวัดโคกมะยมนะครับจะสร้างในปี สองห้าสองแปด นะครับโดยหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับปลุกเสกหลายท่านเจอนะครับเป็นเหรียญรูปพรหมด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะหลังยันมีตอกโค้ดเป็นทรงตาโล่นะครับเป็นทรงอาร์มนะครับหลายท่านไม่รู้นะครับเนื่องจากไม่เขียนชื่อไม่บอกอะไรเลยนะครับแบบนี้เป็นหลวงปู่ดูวัดสแกปลุกเสกปีสองแปดสวยๆอันนึงก็หลายๆพันนะครับนะ ต่อมาครับผมอันดับที่สองครับเมื่อเวลาเราศึกษาพระมาระดับหนึ่งเราจะรู้เลยว่าเหรียญปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรุ่นแรกนั้นมีราคานะครับนะพอเราเจอแบบในคลิปนี้นะครับนี่คือเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วออกวัดสลุดนะครับปีสองสี่เก้าหกแบบนี้หน้าท่านจะออกบวมๆเด๋อๆบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเก๊เก่าหรือไม่เล่นแบบนี้สวยๆอันนึงก็หลายๆพันนะครับนะนะครับอย่ามองข้ามเลยนะครับ อันดับที่สามนะครับอันนี้จะเป็นประเภทพระเครื่องรางนะครับแบบนี้นะครับเป็นตะกรุดที่ถักเชือกไนล่อนแล้วก็ทาบอลทองนะครับนะครับโดยไส้ตะกรุดนะครับจะเป็นพวกอัปปาก้าหรือเป็นทองแดงนะครับนะแล้วแต่แบบนี้จะเป็นตะกรุดยุคใหม่นะครับซึ่งถ้าเป็นยุคเก่าหลายท่านอาจจะรู้จักแล้วจะมีการลงรักเป็นลักษณะสีดำนะครับออกเวลาส่องก็จะทบไฟออกสีแดงๆแต่นี่จะเป็นเชือกไนล่อนและทาบอลทองแบบนี้ดอกหนึ่งนะครับหลายๆพันนะครับแบบนี้เรียกว่าตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับสร้างในประมาณปี สองพันห้าร้อย บวกลบ ต่อมาครับผมอันดับที่สี่ครับนะครับอันนี้ก็เป็นสมเด็จคะแนนเนื้อเมฆกพัดหลังยันหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเหมือนกันครับเห็นเป็นสมเด็จคะแนนเนื้อเมฆพัดเนื้อดำๆหลังแบบนี้นะครับนะหลายท่านไม่รู้แน่นอนว่าเป็นหลวงพ่ออะไรสร้างนะครับแบบนี้จำให้แม่นนะครับนะพ่อจงสวยๆอันนึงหลายๆพันนะครับ สามถึงห้าพัน แบบนี้นะครับ อันดับที่ห้าเป็นพระที่ผมเจอได้ตามบ้านแทบจะทุกๆบ้านเนื่องจากพระหล่อปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้เป็นพระโรงงานนะครับซึ่งสร้างมาแล้วก็ให้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปลุกเสกในปี สองสี่เจ็ดศูนย์ แล้วก็แจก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 มานะครับส่วนใหญ่จะเจอตามบ้านถึงแม้จะไม่แพงมากนะครับองค์หนึ่ง สองสามพันแต่หลังหนึ่งบางทีมี สี่ห้า องค์ก็เป็นเงินหมื่นนะครับหลายๆหมื่นได้เลยนะครับนี่คือปิดตาปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับจดจำแบบนี้ให้ดีๆนะครับนะองค์เป็นเนื้อเมฆพัดดำๆแบบนี้มีราคา ต่อมาครับผมอันดับที่หกครับถ้าบ้านใครนะครับเป็นข้าราชการโดยเฉพาะเป็นตำรวจนะครับอยู่ในช่วงประมาณปีสองห้าสามแปดนะครับจะต้องมีนะครับรูปหล่อกรมตำรวจหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสามแปดโดยนะครับถ้าเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับก็จะได้ให้จองเป็นเป็นเนื้อทองคำนะครับองค์หนึ่งหลักแสนนะครับนะแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อเงินเนื้อสามกษัตริย์ก็องค์หนึ่งหลายๆพันนะครับนะเจอเยอะบางบ้านมีเป็นสิบกล่องนะอย่างนี้นะองค์หลายๆพัน ต่อมาครับอันดับที่เจ็ดครับผมเหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณปีสองห้าสามหกนะครับเป็นเหรียญย่อยนะครับไม่แพงมากแต่เจอบ่อยที่สุดเลยถ้าบ้านไหนนะครับมีหลวงพ่อคูณต้องมีเหรียญรับเสด็จไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับองค์หนึ่งนะหกเจ็ดร้อยผมเจอเคยเจอทีหนึ่งนะครับเป็นร้อยเหรียญนะครับนะร้อยเหรียญเหรียญละห้าร้อยผมก็เช่า ห้าหมื่น นะครับนะแบบนี้แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อเงินนะครับองค์หนึ่งนะครับหลายๆพันถึงหลักหมื่นเลยนะนวะก็หลักพันเนี่ยปีสามหกอย่างเงี้ยเจอได้เพราะว่าเมื่อก่อนพระไม่มีราคาแจกกันฟรีนะครับปัจจุบันเล่นหากันนะครับแบบนี้นะครับเป็นทองคำหลักแสนนะ ต่อมาครับผมไม่พลาดไม่ได้เลยครับถ้าลองจากสมเด็จวัดระฆังครับก็เป็นสมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปีปีสองห้าหนึ่งห้าเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เจอได้ตามบ้านแถวกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือเป็นข้าราชการนะครับนะแบบนี้ผมซื้อสตาร์ทให้กล่อง หนึ่งหมื่น ขึ้นนะครับอยู่ที่บล็อกพิมพ์จนหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนเลยมีหลายๆพิมพ์เส้นได้เสียนโต A เสียนโต B นะครับนะเผื่อใครไปเจอนะครับนะ ต่อมาอันดับที่เก้าครับเป็นเหรียญปู่ทวดที่ไม่ทันปู่ทิมวัดช้างให้เสกแต่เป็นของอาจารย์นองวัดห้วยสายขาวปลุกเสกปีสองห้าสามหกนะครับเรียกว่าเหรียญหลังพัดยศนะครับแบบนี้สวยๆเหรียญละเป็นพันนะองค์หนึ่งพันสองพันอยู่ที่ความสวยนะครับนะแบบเนี้ยเจอบ่อยเจอเยอะมากตามบ้าน สุดท้ายเลยนะครับยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับนะอันนี้เป็นเนื้อชินเหรียญนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าจำนวนการสร้างนะครับหลักล้านเหรียญนะตอนปีสองพันห้าร้อยสร้างซึ่งนะครับพูดเลยเมื่อก่อนไม่มีราคาแล้วเจอตามบ้านนะเยอะมากๆยิ่งบ้านคนสมัยก่อนราชการได้มาเป็นถุงเลยอย่างเงี้ยลองจำแนกแยกดูดีๆนะครับใครมีแบบเลี่ยมเก่าหรือว่ามีเข็มหางหงอะไรหรือเปล่าพวกนั้นองค์หนึ่งหลักพันหลายๆพันนะนะครับแบบนี้อย่ามองข้ามเลยว่าเห็นเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้เมื่อก่อนองค์หนึ่งหลักร้อยสวยๆตรงนี้เป็นพันนะครับนะนี่ก็คือสิบอันดับนะครับพระลึกลับที่หลายท่านนะครับผมเชื่อได้เลยว่าทุกๆบ้านต้องมีหนึ่งในสิบนี้นะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ